Seven, eight, nine.
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
เห็นบรรยากาศนะครับรื่นเริงแล้วก็ร่าเริงแบบนี้นะครับ วันนี้นะฮะถือว่าเป็นวันดีมากๆครับ ที่พวกเราในฐานะวง BUS นะครับจะมาทำกิจกรรมคริสต์มาส
และด้วยบรรยากาศอบอุ่นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแต่งหน้าเค้กครับแฮ่แต่งหน้าคัพเค้ก
ถูกแล้ว
ก็อยากรู้ว่าใครจะได้แต่งหน้าให้ใครก็แต่งหน้าคัพเค้กให้ใครก็ไปดูกันเลยครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจับฉลากหาคนที่จะทำคัพเค้กให้ก่อน ผมเป็นคนแรก อืมเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน ได้พี่มาร์คครับผม
อันนี้แล้วกัน สติกเกอร์น่ารักดี เฮ้ย <laughs> เค พี ได้ จัดไป
เออ นี่กัน ผมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะฮะ เตรียมตัวเลยผมทำไม่รู้เขาจะกินไหมนะฮะ แต่ผมทำให้เขากินก่อนไม่รู้เขาจะกินไหม
เอาใบไหนดี เอาใบนี้แล้วกันมันสะกิดตา มันมันเรียกว่ามัน เห็นเห็นอันแรก อ่านี่เอาผิดด้านเนี่ยตลกอันนี้นี่นี่ได้พี่อรัน ได้ leader ของเรานะฮะ
อันนี้แล้วกันดูทรง เฮ้ย ได้ฮาร์ดครับ เจอแน่หนุ่ม
เอาอันนี้ดีกว่า มาจับกันดีกว่าเอาอันไหนดี เอาอันอันนี้แล้วกัน โอ้โห คุณเจอผมแน่
เฮ้ย ได้น้องคนโปรดนะครับ น้องไม่ใช่ บี บี แต่ว่าน้อง เอ เอ นะครับ
คิมส์ อะไรดีนี่แล้วกัน
ผู้
นี่ครับ คนที่ไฮต้องแต่งให้ก็คือ จังทีครับ
คือเปอร์มีความเชื่อว่าขวาร้ายซ้ายดีนะครับ แสดงว่าเราก็จะไม่เลือกขวาครับเพราะว่าขวาน่าจะร้ายครับเราเลือกซ้ายดีกว่า แหมอันนี้เปอร์ยังไม่ดูเลยให้กล้องดูก่อน
กลับหัวกลับหัว
อ๋อ นี่ภูทชัยนะครับ
สวัสดีครับมาคนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ใคร คอปเปอร์นะครับมาได้คอปเปอร์ครับ มาจะแต่งหน้าเค้กเป็นครั้งแรกของชีวิตครับ
ตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลาทำคัพเค้กของพวกเราแล้วนะครับ ใช่ครับทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับพร้อมครับพร้อมครับ
ผมบอกเลยผมดู MasterChef แบบเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก
จัดเป็นเลย
แน่นอน
โอ้โห
เรามีเวลาในการแต่งหน้าคัพเค้กนะครับ
สามนาทีเท่านั้นฮะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยเลยครับ อ่ะเริ่มไป
โอ้ my god
อะไรบ้างมีเลยขอขอเอาสีแดงสีแดงสีแดงทำไงอ่ะ
เอาสีแดงสีแดงนี้หน้าตาก่อนทำยังสวยงามอยู่นะฮะ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวมารู้กันว่าอันนี้ใช้ไงครับ
ว่า
original ดีที่สุด
ขอขอสีเขียวสีเขียวสีเขียว
ขอแดงแดงอ่าคนละสีกันคนละสีคนละสี
ภูสีอะไรนี่ภู
ทำยังไงอ่ะ
นี่ผมบีบ
มีเวลาสามนาทีแล้วภูรีบๆภู
มาก่อน
คิดอยู่ว่าคนที่ผมได้ชอบสีอะไร
ผมว่าคนคนที่ผมได้นี่เขาน่าจะชอบสีเอ่อแดงครับเขาเป็นคนแรงฤทธิ์ดี
ผมไม่สนว่าเขาจะชอบสีอะไรผมทำที่ตัวเองอยากกินครับ
เอ้า
แต่วันนี้ผมเห็นเขาใส่เสื้อสีแดงมานะผมใส่สีแดงให้เขาแล้วกัน
อ่ะผมจะมาเล่าว่าที่ผมทำสีเขียวเพราะว่าคนนี้ใส่เสื้อสีเขียวมาเอาละ
ผมเองอ่ะจริงๆเปิ้ลจับได้ผมเชื่อผม
ต้องรอดูนะครับ
งั้นเราต้องเอาใส่เซนตาคลอสครับไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก
ผมชอบอันนี้ฮะ snow ใส่ snow เข้าไป
เฮ้ยเอเอเอเป็นนี่หว่าเอเป็นนี่หว่าเอทำอะไรอ่ะ
ได้ได้เราเราเราได้แล้ว
ผมมองนี้วันนี้แบบผมแบบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่มันไม่เป็นแบบสวยๆแบบแบบวงกลมทำไงทำไงทำไงพี่พี่พี่คุณทำไงสอนหน่อยสอนหน่อย
นี่ทายดูของเราก่อนนี่ยังไงล่ะ
พี่อะไรอ่ะพี่รันมีแต่เม็ดๆอ่ะเฮ้ยเราเน้นมั่วแล้วมั่วแล้ว
ผมทำแบบเหมือนมือมืออาชีพอะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมคือตั้งใจกันมากตอนนี้
เยี่ยมทำไมอะ
ที่สองคนนั้นน่าจะทำมากไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ศิลปะเกียร์ซีนะไม่อยากจะโม้
อุ้ยผมเน้นอร่อยครับไม่เน้นสวยงาม
นี่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะโอเคแล้ว
กินได้เหรอ
แล้วเห็นแกกินหน่อยครับ
เฮ้ยอร่อยไม่ไม่ใส่เยอะใส่เยอะ
เพื่อนไม่ได้กินแล้วอย่างเงี้ยอร่อยไหมเอ
อร่อยอร่อยอร่อยจัด
เฮ้ยอยากกินด้วยอ่ะอยากกินด้วยเลยตอนนี้
มาผมถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเคยเห็นไหมภูเขาไฟฟูจิเนี่ย
มามามา
ทานไหมทุกคนทานไหมทานไหม
โอ้โหสูงมากตัวไทยสูงมากอ่ะ
เอาเอาเอา
เอามามามา
เฮ้ยมีลูกตาด้วยเหรอลืมลืมลูกตาลูกตาเฮ้ยลูกตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงไม่ใช่คัพเค้กเหรอ
เฮ้ย
ทำพ่อดิ
ขอเดาขอเดาขอเดา
หมดเวลาครับตอนนี้ก็พวกเราทำคัพเค้กสี่ชิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม present หน่อย present หน่อย
ของผมเริ่มเริ่มจาก base ขนมปังเป็นขนมปังทำจากแป้งนะครับแล้วก็ไส้ช็อกโกแลตแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะเออวิปครีมวิปครีมข้างบนเป็น
เอาเอาเอาที่แต่งมา
พี่ครีมสีแดงสีเหลืองสีเขียวก็คือมีแค่สีสามสีผมเลยใช้แค่สามอัน
อ่า
แล้วก็มีเขาเรียกอะไรเครื่องประดับน้องหมีน้องอะไรอย่างงี้ก็ใส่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 เอาเอาเป็นว่าคือเจออะไรใส่หมดอะไม่ไม่มีเราคอนเซ็ปต์งานแล้วก็เพิ่มแค่ลูกโป่งให้มันสวยงามแค่นั้นแหละฮะ
ของผมเป็นเน้นทุกอย่างเข้าไปอยู่ในนี้ให้ได้ครับ แล้วก็เน้นสูงไว้ก่อนว่าเห็นไทยทำสูง
เอาจริงมากตอนนี้เหมือนเหมือนเราคู่กันนะเนี่ยคู่กันตอนนี้
ใช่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 
อ่าเอเอเป็นไงลูก
เอ
ครับก็คอนเซปต์ไม่มีคอนเซปต์เหมือนกันนะแบบว่าเป็นข้างล่างเป็นสีแดงแล้วก็ข้างบนเป็นสีแบบต้นคริสต์มาสเล็กๆตรงเนี้ย
อ่ะแล้วสีเหลืองอ่ะ
ไม่มี
อ่ะน้อยใจแล้วสีเหลืองน้อยใจแล้วนะ
ทำไมพี่ไทยชอบสีเหลือง
มันจะไหลแล้ว
เป็นไง
อารันอารันครับอารัน
พี่รันพี่รัน
ครับของผมเป็น feel minimal ครับผม แล้วก็พยายาม keep ให้ทุกอย่างมันแบบเอ่อสมมาตรกัน แล้วก็แบบผมพยายามใส่ดาวไว้ตรงกลางจะได้เหมือนแบบเป็น feel ต้นคริสต์มาสสีแดง
ตัดภาพมาของเรา
เราจะเน้นมั่วครับ แล้วคิดว่าคิดว่าคู่ที่ให้เนี่ยคนที่คุณทำให้เนี่ยเขาจะชอบไหม
เราว่าเราให้ใครอ่ะทุกคนก็ชอบหมดของเรา เพราะว่ามันมีแบบมัน balance มันสวยงาม
แล้วเราอะเรา
ผมบอกเลยว่าเขาชอบมากแน่ๆ
แน่นอน
เห็นปุ๊บเอายัดปากเลย
แต่ต้องเอานี่ออกก่อนนะมันกินไม่ได้
แล้วคือผมไม่มีอะไรมากครับ แค่ใส่ครีมให้ดูเยอะๆ ใส่อะไรหวานๆ ดูน่ากินก็ใส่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 ไปให้หมดครับผม จะได้อร่อยอร่อย
แต่ก็สวยกว่าผมอยู่ดีครับ ของผมก็เอ่อเรียกได้ว่าทำเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ครับ เป็นครีมซอสอันหนึ่งแล้วเนื้อข้างในแล้วก็โปะทับอีกรอบหนึ่งครับแล้วที่เหลือก็ทำเป็นลาย castle castle ปราสาท
Castle ไรโอ
ปั๊บ
ของผมนี่ทำสไตล์เขาเรียกว่าอะไร มีความวินเทจวินเทจหน่อยครับ แบบว่าอาจจะไม่เป๊ะมาก อาจจะไม่ modern มาก แต่เขาเรียกว่าวินเทจวินเทจ
อันอันนี้ลอกอันนู้นมาหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยนะ
ไม่ได้ลอกครับ แต่ว่านี่
มี ref มี ref
ก็เป็นสไตล์วินเทจ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยก็ดูดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย เป็นหน้าครับเป็นหน้าแล้วก็มีจมูกเป็นซานตาคลอสครับ แล้วก็มี snowball เป็นหมวกนะ แต่ผมเติมปากแล้วก็เติมคิ้วมันด้วยครับ ที่ที่ใส่สีแดงเพราะว่าคนที่ผมทำให้คนนี้เขาใส่เสื้อสีแดง
อ้าว
Not you bro not you
อ้าว
ของผมเป็นมินิมอลครับผมไม่เน้นทำอะไรเยอะเน้นใช้ใจทำแล้วก็สิ่งที่ผมทำออกไปแต่ละที่ผมแบบโรยออกไปเนี่ย มันมาจากความรู้สึกครับผม
ครับของของฮาร์ดก็เน้นสิ่งที่อยากกินไว้ก่อนอะไรน่ากินเราแปะๆลงไปก่อนครับ เราเชื่อว่าถ้ามันน่ากินแล้วมันจะดูดีเอง ใช่
อืม
ไปคุณคริส
ของฮาร์ดดูอบอุ่นมากของมาแบบเป็นสีเขียวปนกับสีแดงครับเป็นเหมือนธีมต้นคริสต์มาส แล้วก็มีดาวอยู่ข้างบนนะแล้วก็มีหมี
หมี
นี่
ของผม
อุ้ยผมคิดน่ารักนะ
สีสันเยอะนะ
เออแต่งหน้าให้มีลิปสติก มีตา มีจมูก ไม่รู้ instinct
เหมือนเป็น face face เป็นหน้าคนนี้ป่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเอาออกไปให้เพื่อนๆ กินกันเลยนะครับ ว่าเขาจะชอบกันหรือเปล่านะครับ ไปดีกว่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้คัพเค้กทั้ง สิบสอง อันก็ได้มาอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ เราขอเริ่มการมอบคัพเค้กให้เพื่อนก่อนเลยแล้วกัน
ให้คำใบ้ให้คำใบ้
ขอขอให้ทุกคนลองเดาก่อนอันไหนของเรา
ของพี่อลัน
อันเมื่อกี้ที่บอกอ่ะ
พี่อลันต้องมีการวางแผนมาอย่างดี
มีระเบียบสุด
ถ้าดูจากดูนี้นะ
อันนี้นะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
ผมว่าอันกลาง
นี่อันนี้อันนี้เฮ้ยอันเดียวเหรออันนั้นของพี่มา
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะเอ้ย
อันนี้ไม่ก็อันนี้
อ่ะขอขอเฉลยเลย
ความจริงเมื่อกี้อยู่
อันนี้ครับ
อ๋อ
อ่ะพี่อลันใบ้
อันนี้นะฮะผมตั้งใจทำไว้เพื่อเราสามารถไปสามารถให้ใครก็ได้ในบัสแบบผมตั้งใจทำให้แบบเอ่อสมมาตรทั้งสองข้างนะครับ
นี่
เอ่อแต่ว่าผมมีคนหนึ่งที่เขาอยากให้เฮ้ย
อยากได้
อยากให้เขาอยากให้เขา
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ผมอยากให้เขา
แม่คนคนนั้นก็คือ
จังจังอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ถูกเนี่ย
ไม่ไม่นั่งทำข้างกันนะ
ได้
เอาเราเหรอ
ใช่
อ๋อแต่พี่คุณใส่สีเขียวมานะทำไมสีแดง
ก็มี
ใช่จริงๆคุณพลเป็นคนชอบสีเขียวตั้งแต่ตั้งแต่อยู่แพนเทอร์ตั้งแต่อยู่แพนเทอร์แล้วแต่ว่าจริงๆ I ตั้งใจทำให้แบบตรงกลางอ่ะเป็นต้นคริสต์มาสใช่ป่ะแต่ตอนนั้นอ่ะสีเขียวมันแบบหลุดไปอยู่ที่ใครไม่รู้ I ก็เลยต้องใช้สีแดงแทนแต่ว่าก็เลยแบบพยายาม add สีเขียวให้มีสองอันอยู่
เรียกว่าใส่ใจมาก
อ่าเรียกว่าแอปแตกแอปแตก
จริงๆพูดเลยว่าไม่นึกว่าจะเร็วขนาดนี้ นี่เลย
โอ้โห
อันนี้เค้กใช่ไหมเนี่ย
ผมพูดจริงผมพูดจริง
เฮ้ยอันนี้
น้ำตาลขึ้นอ่ะ
ตั้งชื่อตั้งชื่อว่านี่คือคัพเค้กลาวา
ไม่มันไม่ลาวาหรอกมันหกใช่ไหม
ผมว่ากินไปหมดขึ้นเลยเนี่ย
คอน concept คือใส่ทุกอย่างที่มีบนโต๊ะมาโรยหมดเลย
จริงครับ
คนคนนั้นก็คือ
ขอเดาได้ป่ะ
ใบแล้วใบใบหนึ่งไม่ใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
กิมมิกกิมมิก
คนนี้เขาชอบสีชมพูมาก
อ้าวเน็กเน็กเน็ก
เน็กแล้ว
ใส่สีชมพู
คนนี้ชอบใส่สีชมพูมาก
เราสีชมพูนี่พี่ฮาร์
ฮาร์ดเราว่าฮาร์ดเราว่าฮาร์ด
ผมจะรีบเฉลยทำไมเล่า
เอ้า
เฮ้ย
ไม่คือรู้ว่าฮาร์ดชอบสีชมพูไงก็เลยแบบใส่แบบใส่แบบ
นั่นไหนสีชมพู
เอาให้เลือกชอบไปเลย
นี่ไง
คืออ่ะเล่าก่อนคือตอนแรกพอมันมีวางเรียงใช่ไหมเดินเข้ามาปุ๊บชี้ก่อนเลยอันเนี้ยไม่อยากกิน
เอาละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
กินได้ถึงกระดาษ
กินได้กินได้กินได้
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ดกินน้ำตามเยอะๆนะ
ตั้งใจทำมากนะเว้ย
อันนี้มาตีมรักโลกเนี่ย
รักโลกยังไงฮะ
ไม่ต้องใช้ช้อน
ทำไม
มันหกออกมา
กินได้ถึงกระดาษ
อ่า
เร็วมาก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินพร้อมกัน
อ่ามีลูกโป่งด้วยมีลูกโป่งด้วย
คนคนที่ผมได้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเคยพูดว่าผมเป็นเมนเขา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเดช
อ่ะ
พี่ยง
ใครก่อน
ใครใครใครบ้างใครบ้าง
จัง
จัมเปอร์จัมเปอร์
คนเนี้ยคือผมชอบชื่อจริงเขามาก
อ่ารู้แล้ว
เอ
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชอบจังทีครับ
ง่ายจังนึกนึกว่านึกว่าไข่คน
ข้าว
หนึ่ง alphabet หนึ่ง alphabet
อันนี้นี่เหมือนไข่คนเลยนะ
เออสีเหลืองไข่คนเลย
ครับผมของผมก็ของผมก็อันนี้ครับอันนี้ครับ
ไข่คนเหมือนกัน
เรียกว่าคนที่ผมจะให้เนี่ยเขาเป็นคนเขาเราต้องใช้ instinct ครับ instinct นำมา ก็เลยคิดอะไรได้ก็ก็แบบว่าใส่ไปก่อนนะครับ
ผมว่าผมรู้แล้ว
โอ้ขอเดาขอเดา
ผมรู้เลย
ตอนผมเห็นเค้กนี่เฮ้ยทำไมเค้กมันดูแห้งๆวะ ดูกินไปแล้วจะต้องกินน้ำตามอ่ะ
อ่ะก็รู้กันหมดแล้วรู้กันหมด
อะไรนะ
มามามา
มา
พี่มาพี่มาพี่มา
เรื่องอะไรนะ instinct ใช่ครับก็มักเน่เหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะรับประทานให้อร่อยโอ้อ่ะท้ายไหนเล่นๆ
อันนี้อันนี้เพราะว่าแบบขี้เกียจอะแบบทำนิดเดียวพอ
เราเราขอ
ผมรู้ผมรู้
รู้สึกว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้มั้ง
อันนี้อ่ะ
ใช่
ไม่พี่มันทำสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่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 
อ่ะทำไมทายถูกอ่ะ
นี่ไงทายถูกเห็นไหมบอกแล้วขี้เกียจ
ทำด้วยกันไหมเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้ขี้เกียจฮะเค้กก้อนนี้ผมทำมาด้วย instinct ทำ พอทำมาจาก instinct เนี่ยความรู้สึกผมมันบอกว่าควรทำแค่นี้พอเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวคนที่กินไปจะอิ่มเกินหรือว่าอะไรอย่างงี้ instinct มันบอกครับผม
instinct นี่แปลว่าอะไร instinct
สัญชาตญาณเขาเป็นคนที่มีการวางแผนไว้อย่างดี
เน็ก
เขาไม่เขาเขาเป็นคนชอบวางแผนแต่ว่าผมเลยทำเค้กแบบที่ไม่ค่อยวางแผนให้เขากินนะฮะคิดว่าคือใคร
พี่เน็กมีคนเดียวอ่ะ
เน็กหรือไม่ก็พี่อลัน
เฮ้ยไม่แน่นะ
อลัน
ไทย
พี่อลันพี่อลัน
พี่ไทยพี่ไทย
ไทยไทย
พี่อลันมามักนี่ให้อะไรนะพี่คนโต
มักโน่ปะ
ยองยอง
ยอง
ยองยองยองมักนี่ให้ยองนะอันนี้
ขอบคุณมากครับ นี่เราผมจะได้เพิ่ม instinct ในตัวซะหน่อย
ใช่ครับ ก็ทำออกมาจากความรู้สึกหมดเลย
ขอบคุณมากครับ
ให้พี่รันจิ้มเค้กปะล่ะ
ผมขอลอง
เก็บไว้หลังสุดเลย
อันนี้เดี๋ยวไปหลังสุดใช่ไหมได้
ชอบอันไหนในนี้อ่ะ
ผมผมชอบ ผมชอบอันนี้
ผมชอบ
ใคร
ที่หา
มันทำไมทำไมอันนี้วิปครีมมันดูเรียบจัง
อันนี้สวยมากเลย
รู้สึกอยู่แบบไปฉาบวิปครีมอ่ะมันมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นทะเลสีแดงอ่ะ
แล้วก็ครีมอันนี้เราเน้นแบบเข้าถึงง่ายเน้น
อะไร
เน้นแบบคือผมพยายามแบบวาดวาดหน้าคนที่ผมต้องให้ฮะ
เฮ้ย
ขอขอดูก่อนขอดูก่อน
ไปครับไปครับ
This one นะ is for Mister Kim
จินจินวูถามว่าหน้าเหมือนผมยังไง
ลองลองเทียบเทียบกันกับกล้อง
หน้าแดงไงเขินเขิน
เฮ้ยเหมือนเลย
ของผมค่อนข้างคล้ายภู
เฮ้ยสวยสวยสวย
สวยนี่อันนี้เน้นเม็ดเยอะเลย
อันนี้คือวาดหน้า
เยอะมาก
จริง ๆ ตอนแรกมีลิปสติกตรงปากตรงนี้ แต่ว่าเก้าอี้เหมือนเอียงไปทับแล้ว และอันนี้คือแบบจมูก อันนี้คือตาครับ
หน้าคัพเค้กเหมือนกับคนที่จะให้ปะ
ไม่เหมือนครับคนที่จะให้หลอกไป
สายตามองเอเอเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ไม่แน่นะ
อ้าว
เฮ้ยจินเร็วจัง
ไม่เฉลยแล้วเหรอก็เมื่อกี้ตอนที่จิน
ก็ถือว่าเดาถูกก็เอาเลย
อ่าเอไปลูกชาย
มันง่ายจังอะ
เฮ้ยมันเหลือน้อยเขาอู้เอใจเย็นลูก
ก็ได้เหมือนเอ
หน้าเหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
ก็เอชอบไหมเอชอบไหมเอชอบไหม
ชอบชอบดูดูดูน่ากินดี
อ่า
เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
เย้
เวนี้คนเดียวเลยนะ
อันนี้อันนี้ของ
อ้าว
เอ้าเร็วจัง
ให้ทายแบบคนยังไม่ไม่ได้ทายครับ
อ๋อ
คืออยู่แถวนี้ชัวร์เอพลิกตัวมาเนี่ย
เออเอาจริงเองกันไปเอง
ไม่ไม่คือคืออย่าบอกว่าคนที่ได้นี่คือโชคดีมาก
เพราะว่า
เพราะว่าเพราะว่าตั้งใจทำมาก
เฮ้ยเอาละคนอื่นไม่ตั้งใจแล้ว
สวยมากแต่ว่าแต่ว่าเสียดายนิดนึงที่คนนี้ได้
เอาเอาเอา
ตอนทำอยู่อ่ะคือคนที่คนที่คนที่อยากคนที่ได้บอกว่าชอบสีเหลือง
พี่ไทย
พี่มา
ไทยแลนด์
เฮ้ย
ใช่
ใครชอบสีเหลือง
ทำข้างๆกันเลยใครชอบสีเหลืองไม่ก็พี่ขุนพูดผมก็พูดไปเรื่อยนะไม่รู้
เอารู้เลยของพี่ไทย
วางไว้นี่
อันไหน
อันนี้ชัวร์
ไม่ใช่อันนี้
เอาจริงเหรอ
ผมไม่มีทาง
อันนี้เรา
คือมีแค่สองคนอะในบัสที่เขาทำแบบเยอะอย่างเงี้ยคือไทยกับคุณ
ไม่ผมบอกเลยนะว่าคัพเค้กเนี่ยมันคือภายนอกดูมีแต่ข้างในอร่อยไง
ไม่เออเข้า character ดูไปเรื่อยมาก
เฮ้ยไม่ไม่อ่ะเอาเป็นว่าทายเลยดีกว่า คนนี้คนนี้สมมติเวลาเวลาเจอกล้องเวลาถ่าย เค วี
พี่มาร์ค
ยังไม่ได้พูดเลยเวลาถ่าย เค วี เขาทำหน้าอย่างนี้ดูเฮ้ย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 
อันนี้มีคนเดียวไม่เหรอ
จริงๆมีมีอยู่คนนึง
จัง
ไม่ใช่
อะไร
จังได้แล้วจังใครได้นะ
เออไม่มีอยู่คนนึง
พี่นี่เหรอ
คนนักกิจครับเฮ้ยเออ
เฮ้ย
ได้ไงนะ
ได้เลยอะไร
อ้าปากทำได้รู้อ้าปากตลอดเลย
แต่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 ว่าถือว่าแบบโอเคอยู่เพราะว่าชอบชอบกินครีมเยอะๆครับผม
รู้เลยใส่ครีม
ผมบีบไปครึ่งครึ่งในถุงอ่ะ
โอเคเค้กต่อไปของผมคืออันนี้
เฮ้ย
ครับผมก็ตอนทำก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันเพราะว่าเขาให้เวลามาแค่สามนาทีก็เลยแบบไม่ได้อยากทำสวยขนาดนั้นส่วนคนที่ได้อันนี้เป็นใบ้ว่าเป็น
พี่มาร์ค
พี่มาร์ค
ไม่
อ้าว
อ้าว
จะใบ้ว่าอะไรตอนแรกจะใบ้ว่าอะไร
ตอนแรกจะไว้แบบน้องตัวเล็ก
พี่รัน
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
กล้ามโตกล้ามโต
แบ่งผมกินด้วยนะพี่ผมอยากกินมากเลย
มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็ก็แค่ใส่ครีมม่วงๆแล้วก็ใส่อยากกิน
ไปคุยกันสองคนนะ
โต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 คุยเลย
ครับว้าว
อันนี้ของมามาพยายามทำเป็นแบบเป็นต้นคริสต์มาสครับแล้วก็
มีดวงดาว
มี ดาวอยู่ข้างบนแล้วก็อันนี้เป็นซานต้าหมี
อ่า
น่ารัก
ครับ
เป็น castle
สวยมากครับ
สำหรับคนที่มาจะให้ก็คือใบ้คำใบ้คำใบ้คือเขาชอบสไปเดอร์แมนมาก
เขาผมขอเชิญเขา
ทำฮอลแลนด์ทำฮอลแลนด์หัวปูเยอะครับเอาฮอลแลนด์ผมเองผมเองครับขอบคุณครับพี่มาร์คที่ให้ศิลปะที่ดีกับเออนะครับเดี๋ยวจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
เพราะของตัวเอง
โอเคครับคุณเดชาวัฒน์ครับสุดท้าย
เหลือใครอะเหลือใครเนี่ย
เหลือแค่คนเดียวแล้วครับ
Thank you cover
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 เพิ่งแกล้งเขาไม่รู้ก่อนได้ไหมแกล้งแกล้งก่อน
เฮ้ยใครใครดี
คือคนต่อไปคนต่อไปทีนะครับที่ผมจะให้เนี่ยเขาใส่เสื้อสีเขียวมาครับ
จังจังจัง
คุณพลคุณพลคุณพล
มามามาหรือเปล่าแน่เลย
ยังจะเล่นอีก
ยงหรือเปล่า
เอ
คนคนนั้นนะครับก็คือที่ผมอ่านเดี๋ยวผมผมจำได้ที่ทำให้
เฮ้ยเกิดอะไรเกิดอะไร
เออคือเอาผมให้คุณใช่ครับ
อยากจะพูดอะไรแต่ไม่ออก
รู้สึกไงกับเค้กนี้ครับ
ก็ดีใจครับเห็นคุณยืนทำอยู่ข้างๆครับ ก็เห็นทุกการเติบโตของคุณนะ
พูดก็แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว
ถึงเวลา dinner time ครับผมทุกคนนะ
สาม
สอง
สองหนึ่งไป
กินได้ไหมอ่ะ มันไม่อร่อยนะ
instinct ล้วนๆอร่อยมากครับเพื่อน
เป็นไง
อร่อยมากเลยหวานเจี๊ยบเลย อยากกินก็คือบางหาไม่เจอเลย
อร่อยคาราเมลอ่ะ สั่งของเขากินของเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอกินคำเดียวบลูเบอร์รี่
ไม่เอา
บลูเบอร์รี่กลางของกินบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
ผมอยากจะขอให้เทศกาลคริสต์มาสนี้แฟนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็อยากได้ของขวัญอะไรก็ขอให้ได้สมหวังอย่างที่อยากได้นะครับ แล้วก็ผมหวังว่าพวกเราทั้งสองคนจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ทุกคนได้รับในปีนี้นะครับแล้วก็ และสุดท้ายนี้ Merry Christmas!